วันนี้เป็นวันธรรมัสวนะ เป็นวันพระแรม14 ค่ำเดือน 5 ขอนำธรรมะของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ ที่เคยแสดงพระธรรมเทศนาไว้หลายปี มาให้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้เป็นเครื่องเตือนใจ เป็นเครื่องเตือนสติ ในความคิดหรือการกระทำหรือคำพูด ให้เราท่านทั้งหลายคิดดีทำดีและพูดดี ในช่วงวิกฤตของโควิดนี้เป็นกันทั้งโลก และขอบอกไว้เลยว่า คนที่อยู่รอดได้ต้องเป็นผู้ที่มีบุญ ก็คือเคยทำบุญความดีสะสมมาดีถึงจะอยู่รอด คำว่าอยู่รอดก็คืออยู่ได้ด้วยสติก็คือคนที่สวดมนต์ภาวนา ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมก็จะอยู่รอดอยู่ได้และอยู่ดี นั้นธรรมของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้กล่าวไว้ว่า คนที่ใจกว้าง มักจำความดีของคนอื่น คนที่ใจแคบ มักจำความไม่ดีของคนอื่น คนที่เอาแต่จำความไม่ดีของคนอื่น ชีวิตยากที่จะมีความสงบสุข ความปล่อยวางไม่โต้ตอบเท่ากับไม่มีกรรม ก็สรุปง่ายๆก็คือพูดดีคิดดีและทำดี เป็นธรรมที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้ แสดงไว้ตอนที่ยังมีชีวิต ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายศิษย์ที่มีครู และสิ่งสำคัญต้องมีครูที่ดี ครูที่ดีต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย ถึงจะนำศิษย์ให้ไปสู่ความสำเร็จและความเจริญ นั้นเรามีหลวงพ่อเป็นต้นแบบ มีครู ที่คอยพร่ำสอนเรา ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญ นั้นขอฝากไว้ให้กับญาติโยมทุกคนในธรรมะที่ท่านแสดงไว้ คนที่ใจกว้าง มักจำความดีของคนอื่น คนที่ใจแคบมักจำความไม่ดีของคนอื่น คนที่ เอาแต่จำความไม่ดีของคนอื่น ชีวิตยากที่จะมีความสงบสุข การปล่อยวางไม่โต้ตอบเท่ากับไม่มีกรรม นั่นก็ขอฝากไว้ในสมาธิทุกคนให้ทำคุณงามความดี ให้ได้มากที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ แต่เริ่มต้นที่คิดได้เมื่อไหร่ ถ้าเรารอเวลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เราคงไม่ได้เริ่มต้นอะไรสักที เพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายได้หมั่นทำคุณงามความดี ยิ่งอายุน้อยอยู่ ยิ่งได้สร้างบารมีบุญมาก แต่ว่าอายุมากก็จะได้ท้อถอยว่า เราทำไปอีกไม่กี่ปี เราคงจะตาย อย่าคิดแบบนั้น ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายคิดได้เวลานี้ก็ทำเวลานี้ คิดได้เดี๋ยวนี้ก็ทำเดี๋ยวนี้ อย่างเช่นเราท่านทั้งหลายได้สวดมนต์กัน ทำคุณงามความดี ไม่ต้องรอเวลามัน เริ่มต้นวันนี้ชีวิตเราก็เปลี่ยนวันนี้ มันจะดีหรือไม่ดี มันก็เป็นเรื่องของผลของการกระทำในความดีที่เราทำ เมื่อมันส่งผลทุกอย่างมันก็ดีเอง ก็ขอโมทนา